ไหนวะ
เดี๋ยวรถไปเอ้า
โอ้
เฮ้ยอะไรอะ ทำอะไรอีก ใครทำอะไร
โดนรถทับเฉยเลย
เอาโดดรถทับเอาอะไรไงมันแห่กันมาแล้วโว้ว
กูตาย
ว่าจะไหน
เอามาเอ้ยกูมีที่ชุบอยู่ คุณโอ๊คช่วยเคลียร์ให้หน่อยเดี๋ยวขอกระตุ้นหัวใจ
จะล่วงกูจะล่วง
ตื่น
กูตื่นทำไมเนี่ยกูตื่นเพื่อมาตายเนี่ย
อะไรวะ
เอาโอ้ไอ้เพื่อน
ตื่นเพื่อมาตายกูตื่นทำไมชีวิตกู
ระวัง
หิวก่อนหิวตัวเองก่อน
อ้าวสวัสดีครับคุณโอ๊ค
โอเคเดี๋ยวแล้วมันทำอะไรอยู่ตรงนี้เอสโอ้โหเอสโดนซอมบี้ลุมเอสชิบหาย
อ้าว safe house โว้ โอ้ต้องรอนี่วะประตูสงสัยโอ้
ต้องรอโอ๊กต้องรอโอ๊ก
อ๋อ เฮ้ยโอ้คุณโอ๊คเร็วประตูมันเปิดไม่ได้ เปิดแล้วอีก30 วิ
โอเคเอาสิไม่ได้
เอาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว คุณโอ๊คเร็วคุณโอ๊ค คุณโอ๊ค
ชิบหายชิบหาย
เข้ามาเร็ว
โดน เดี๋ยวกูติดอะไรเนี่ย
กระสุนหมดรีบเข้ามาดิ รีบเข้ามา เออจบ
ปวดหัวยิ่งไหวเหี้ยเกมเหี้ยเลยเนี่ย มึงจำได้ไหมที่แต่ก่อนเราเล่นกันร้านเน็ตอะแล้วเรา spawn tank ตรงเนี้ย
อ๋อ เออจำได้โอ้โหโคตรนานอ่ะตอนนั้นเล่นในร้านเกมแล้ว spawn tank กันมา
เนี่ยด่านเนี้ยแหละจำได้
โคตรมันอ่ะกดแล้วไปให้ถึงเฮลิคอปเตอร์ที่อยู
รู้ละ
่
เดี๋ยวแท้งมา
ด้าน หนึ่ง
จำได้ละเดี๋ยวแท้งมา
ขวาระเบิดว้าว
โอ้
โอ้
โหเอาใครโดนเนี่ย
โห โดนกันไปแถบๆเร็วเพื่อนเร็ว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  อะไรวะแป๊บเดียวเลือดกูนี่ละ
ไหนไปไหน กินยากระป๋องไหม
แฮ
กาดีเร็ว
อ่ะว้าว กูโดนบ่อยจังแหมไปไม่รอใครเลยเออเดี๋ยวไอ้โจ๊กกี้ไปเลย เรียบร้อย
เอาโดน
<laughs> โอ้ยโอ้ยเวนกูจะตายแล้ว เดี๋ยวหิวก่อน โอ้ยจะ
เอ้า
ดอกไม้ไฟเฮ้ยจะไปตีไหม จะไปตีแล้วไม่โดนแตกใส่
มึงโยนมาแล้วมึงโยนมาข้างหน้ากูเพื่ออะไร
ปรีอย่างเดียว
กูไม่รู้จะเดินไงเลยลอง
โอ้กูโดนอีกแล้ว
เอ้า
เอาโดนอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โห ดีนะถือปืนกลมาด้วยอะไรจนกว่ามันจะดังคลิกนั่นแหละโอ้อาชีพบินหาเลยเนี่ยแหมมาล่อตรงน้ำตกด้วย
โอ้โหเพียบ
โอ้โห ว้าวเอากระสุนหมดรีกระสุนหมด
เอาพยายามหิวก่อนไหม
โอ้
ว่า
พี่แล้ว
ชิต
แล้ว
ไม่
แทงระวังแทงตรงนี้มีแทงเออเหลือ 2,000 อ่ะ
โดน
จำได้
ยิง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 โอ้ยกูโดนดึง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 
ถอยอย่างแรงกล้า
กูโดนดึงกูโดนดึง อ้า แล้วทำไมบอทมึงไม่ช่วยกูเออ ไม่หาดึงมาจากไหน เอาเฮ้ยผีนางรำเชี่ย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 วิด
ไหน
เนี่ยร้องไห้หาพ่อถือหรือเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยระวัง อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ครับโอ้ครับว้ายโดนกูเลย ร้องไห้อ่ะพ่อถือหรือ
เออโดน
อุ้ยเชี่ยตอนหน้าต่อตากูเลยโอ้โห อุ้ยจำสแกร์เร็ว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  อ๋อ ตรงนี้จำได้ละโอ้ยนานด้วยนะกว่าจะไปโน่นเร็วไปคอปเตอร์ไปคอปเตอร์คอปเตอร์ วิ่ง เอ้ย
เอ้าลงเลยวะโอ้โหชัดเลยโอ้โห
ไม่ เร็วก็รีบวิ่งมาเร็วไปที่คอปเตอร์เร็ว
แล้ววะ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 ไอ้ลงกูโดนเลยวะไม่ติดแล้ววะ
เอาเร็ววิ่ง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 เรียบร้อย
อีกแล้วจึ๊บ
บอกว่าอย่าไปก่อน
อีกแล้วกู เอ้าใครโดน
ไปก่อนไม่เป็นงี้แหละนั่น
เออโดนโอ้โห
โอ้โห จะมีใคร
ตายตายตายยิวแบบตัวสี
เยอะเยอะเลย ฮิวฮิว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกูเคลียร์ทางข้างใน
เดี๋ยวไอ้เอาไอ้อาร์มไม่ตายเลย
ทำไมกูต้องตายตรงนี้วะ
อุ้ย
มาช่วย
กูที่กูโดนดึงโอ้ยโอ้ยโอ้โห มึงกะจะไม่ให้กูได้ผุดได้เกิดเลยเนี่ย
ไป
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊
โอ้โห
กโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตาย
โอ้ย
ไอ้เจ้า
ไอ้สัส
จานี่ช่วยกูด้วยกูโดนหัว
เดี๋ยวแป๊บนึง
หัวครอกมึงยิงดิ
กูมาตั้งหลักก่อน
ไอ้หมอหนี ไอ้หมอหนี
กูขึ้นมาตั้งหลักก่อนไหน
ไอ้ที่หายเอ้าโดนตบ
เดี๋ยวกูคว้าระเบิดเดี๋ยวกูคว้าระเบิดรอบไป ขึ้นมาเร็ว
เอ้ากูโดนไอ้
เอาเดี๋ยว
แม่ง
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 โอ้โหมีการความห่วงเพื่อน
ไป
บอกเพื่อนแต่ไม่บอกตัวเอง
ชิบหายเฮ้ยเฮ้ยแทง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 ระวังแทงมันจะขึ้นมาปะ
ตายกูตายกูตายเรียบร้อย
ไม่ไม่บ้าเอ้ย
คานอยู่กูคานกูคานกูคาน
บอทช่วยไหม บอทมันช่วยอยู่ไหมเนี่ย บอทมันช่วยไหมเนี่ย
คานคาน
เอาค่ะ
โดน
เรียบร้อย
เดี๋ยวกูว่าโดน
ข้างบนเป็นไงบ้างเพื่อนนะ
กูว่า
เฮ้ยไม่ได้แดกอ้าว
หนักแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกโอ้โหโอ้โห
ว่าแล้ว จาก
โอ้โหเอามาดิมาดิมาดิมาอ้าว ตายตาย
รอดกลายเป็นไม่รอด
เอ้าไอ้เหี้ยจะลงทำไม เฮ้ย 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 เฮ้ยกูลงไปทำไม
โอ้โห
กูจะลงไปทำไม เดี๋ยวทำไมตัวมันจะลากกูไปไหนเนี่ย เรียบ
จากรอดกลายเป็นไม่รอด จากรอดกลายเป็นไม่รอดเฉยเลยเหี้ย
มาต่อเวลา
จากรอดเมื่อกี้รอดแล้วเหี้ยจะขึ้น
กะว่าจะฮิวก่อนเป็นระยะสุดท้ายอะไรอย่างนี้ก่อนไปว่ามันจะจบแล้วไง
แล้วหันหลังมาเป็นไงครับ
สุดท้ายก็ไม่จบเลยไปไปไปเฮ้ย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 เอา
อ่ะกูโดนกูโดน
โดนไอ้โมกซะ
อ้าวโดนโดนโดน
โอ้ ยเกือบตาย แปลศูนย์เร็วแวบ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยระวังปิดข้างหลัง เฮ้ยระวังแทงจะมาแล้วมายังมายังมายังมาแล้วครับผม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 
อ้าวโดนนี่อะไรชิบหาย
อีกแล้ว
ช่วยกูด้วย
รีบเอาจะไปเดินอะไรตรงนั้น
กูโดนกระฟะกระทะกระฟะ
กระทะ
ทอด
โอ้โหมันดูมันถือกระทะโอ้ตายตาย
ชีวิตเนาะชีวิต
<laughs> โอ้
โดนกระทะฟาดตาย
สุดท้ายกูตายก่อน
ไอ้ ว้า โอ้ ตาย
โอ้ ไม่ ไอ้นี่ยิง
เอ้า
เฮ้ยมันยิงแทงตายเฮ้ยโอ้โหบอดโคตรโหดอ้าวเฮ้ยเร็วเข้า นี่
กู
ไอ้
เอา
จะฉีก
โอ้ย
ว่ะสองคนก็น่าจะ ไหวมั้ง
มาแต่เดี๋ยวนี้เดียว
ดูหลังด้วยดิเฮ้ย ระวัง Boomer นั่น
โดนแล้วอ้า
โหโดนห้อยแล้วโดนห้อยแล้วทำไมบอทมันไม่โดนเลยวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับผม
หมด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 
เฮ้ยช่วยบอทช่วยบอทช่วยบอทด้วยช่วยบอทด้วย
มีเหตุสดเดี๋ยวมึงเจอกัน
<laughs> เรียกเขารีบช่วยบอทบอทตัวแบก
โอ้โหไอ้สัส
เรียบร้อยครับผมไปแล้ว See you again
ไปไหนวะไปไหนวะ
เหลือเข้าก่อนที่แทงจะมา อ้านั่นไงกูว่าแล้วตายตาย ตาย
เรียบร้อย
เอ้
แม่งเอ้ยคนเปิดคอนเสิร์ตไม่ได้
ยต่างคนต่างไปก็อย่างนี้แหละดูสิจะแพ้อีกไหมถ้าแพ้ไม่รู้จะว่าไงแล้วระวังหันระวังหันโอ้
ว้ายอะไรวะ
มันบินลอยเลยโอ้ระวังบน
อะไรวะ
ชาร์
ว้าย
ก ดองกี้คองดูความโหดของคุณอาม จะสดไปไหน อ้าวซอมบี้ปีนอากาศอีกไป
โดน ไป
โอ้จะไม่ลงแล้วนะโอ้
อะไรวะว้าย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหโดนอีกวิน แป๊บหนึ่ง I'm here
ถ้าระดับนี้ยังเล่นไม่ผ่านก็ควรพิจารณา
โอ้
ตายง่าย
ตัวเอง
มันแง่มันตายง่ายแล้ววันนี้ระดับง่ายถ้าระดับง่ายไม่ผ่านนี่ก็โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย
จะบอกนะมึงอัดวิดีโออยู่
โหอัดตั้งแต่ด่านแทงเลย ยาวครับผมยาวไปโอ้เฮ้ยโอ้โหมาเป็นแสน
แบบ
แป๊บเดียวครับ
โอ้โหชีวิตเนาะชีวิต
เอา
ปัดโถเอ้ยจะรีบทำไมล่ะไอ้เข้าตอนนี้คือต้องรีบไปที่เฮลิคอปเตอร์ให้ทันและระวังแทงด้วยโอ้ยข้างหลัง
ไป ไม่มาอยู่ทางกู
ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 แม่สาวน้อยเรียบร้อย
ไอ้โอ้ยโดนตบโทษขอบใจที่ส่ง
เร็วเข้า
กูอย่างนี้
รีบขึ้นมาเร็วรีบขึ้นมาเร็วอ้าวล่วงจนได้ เดี๋ยวเวนจะใส่สูง
โดนยุงตีนโดนจับตีน
ไม่
มูเมอร์ด้วยมึง
เอาไงดีเอาไงดี โอ้ยโอ้ยแทง ไอ้อาม
เดี๋ยว
ไอ้อามทำไมมาอย่างงี้ <laughs> แล้วเราต้องรอดไปด้วยกันเพื่อนเราต้องรอดไปด้วยกัน จะต่อยเหรอฮะนี่
หมดประโยชน์ละหมดประโยชน์ละ ลาก่อนเพื่อน
<laughs> ไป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 
ไอ้เล่
ประโยชน์ละ
<laughs> จะลงไปช่วยก็กระไรอยู่
ขึ้นมาเลยครับ
โอ้ shit <laughs>
เอ้าโดน
ขึ้นมาเลยครับลูกพี่
โอเคโอเค เอ๊ะ
ขึ้นมา
โอ้โห fuck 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 กูจะไม่ตายมาแทง <laughs> อะไรลอยวะ อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ใครเห็นไหม
กูอะไรวะ อะไรมันลอย
อะไรบินขึ้นไปข้างบนอ่ะ อะไรบินขึ้นไปอ่ะ เมื่อกี้มีใครเห็นแบบกูไหม
กูเห็น
อะไรลอยอะไรลอยขึ้นไปบนฟ้า
ลอยอ่ะ เออ คืออะไร
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ